ปัญหาสุขภาพช่องปากของผู้สูงอายุที่พบได้บ่อยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องฟันผุบริเวณผิวรากฟันค่ะ สาเหตุที่ผู้สูงอายุมีโอกาสเกิดฟันผุบริเวณผิวรากฟันได้มากกว่าช่วงอายุอื่นนะคะ เนื่องจากมักจะมีปัญหาเหงือกร่นค่ะ จากพฤติกรรมการแปรงฟันที่แรงเกินไป หรือว่าเคยเป็นโรคปริทันมาก่อน คราวนี้เมื่อเหงือกร่นแล้วเนี่ยผิวรากฟันก็จะโผล่นะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่มีการสะสมของคราบจุลินทรีย์ได้มากกว่าปกติ แล้วก็เกิดฟันผุลุกลามได้ง่ายกว่าบริเวณตัวฟันค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ผู้สูงอายุมักจะมีภาวะปากแห้งน้ำลายน้อยค่ะ ซึ่งเกิดได้จากหลายปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาวะเสื่อมถอยทางร่างกายนะคะ หรือผู้สูงอายุมีโรคประจำตัวหลายอย่างค่ะ ที่จะต้องรับประทานยาหลายกลุ่มนะคะ ซึ่งยาบางกลุ่มเนี่ยก็จะมีผลต่อการสร้างแล้วก็การหลั่งของน้ำลายด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ยาควบคุมความดันโลหิตสูงค่ะ ยารักษาโรคเบาหวาน รวมทั้งยาที่ใช้ในผู้ป่วยโรคพาร์กินสันด้วยนะคะเมื่อมีภาวะน้ำลายน้อยนะคะ ความสามารถในการชะล้างในช่องปากก็จะน้อยลง ประกอบกับผู้สูงอายุเนี่ยไม่สามารถทำความสะอาดช่องปากได้ดีเท่าเดิมค่ะ หรือว่ามีข้อจำกัดต่างๆ อย่างเช่น ผู้ป่วยที่นอนติดเตียงนะคะ ต้องอาศัยผู้ดูแลนะคะ แล้วก็กลุ่มผู้ป่วยที่มีปัญหาการเคลื่อนไหวผิดปกตินะคะ อาจจะจับแปรงสีฟันได้ไม่ถนัด ฉะนั้นการแปรงฟันก็จะแปรงได้ไม่ทั่วถึงได้ดีเท่าเดิม ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยยิ่งทำให้มีการสะสมของคราบจุลินทรีย์มากขึ้น นำไปสู่การเกิดฟันผุบริเวณผิวรากฟันแล้วก็ทำให้เกิดโรคปริทันลุกลามแล้วก็รุนแรงมากขึ้นได้ค่ะ ฟันเหล่านี้นะคะ หากมีการผุลึกถึงโพรงประสาทฟันนะคะ ไม่สามารถบูรณะได้นะคะ หรือว่ามีโรคปริทันรุนแรงที่ไม่สามารถเก็บฟันไว้ได้ ก็จะต้องถูกถอนไปในที่สุดค่ะ แล้วก็หากมีภาวะติดเชื้อในช่องปากร่วมด้วย เกิดอาการปวดบวมเป็นหนองนะคะ การรักษาก็จะมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นค่ะเมื่อมีการสูญเสียฟันจำนวนมากค่ะ ก็จะมีผลต่อระบบการบดเคี้ยวนะคะ ทำให้เคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ทานอาหารได้น้อยลงนะคะ การรับสารอาหารก็จะไม่เพียงพอค่ะ นำมาสู่การเกิดภาวะทุพพโภชนาการเกิดขึ้นตามมาได้ค่ะ และอีกปัญหาหนึ่งก็คือภาวะการกลืนผิดปกติค่ะ ที่จะเพิ่มโอกาสการสำลักอาหารสำลักน้ำลายนะคะ ทำให้เชื้อแบคทีเรียที่สะสมในช่องปากเนี่ยเข้าสู่หลอดลม จนทำให้เกิดการติดเชื้อลงไปสู่ระบบทางเดินหายใจค่ะ นำไปสู่ภาวะปอดอักเสบติดเชื้อที่เกิดจากการสำลักได้นะคะ ฉะนั้นการดูแลสุขภาพช่องปากและฟันในผู้สูงอายุนะคะ จึงมีความสำคัญมากค่ะ เพราะว่าจะช่วยลดโอกาสการติดเชื้อในช่องปาก และลดโอกาสการสูญเสียฟันในอนาคตได้ค่ะ
ค่ะสุขภาพฟันกับโรคทางกายภาพมีความสัมพันธ์กันหลากหลายมากเลยค่ะยกตัวอย่างเช่นอันแรกคือกลุ่มโรคที่ไม่ติดต่อเรื้อรังอะค่ะก็จะมีความสัมพันธ์กับโรคปริทันอักเสบยกตัวอย่างเช่น โรคเบาหวานนะคะ ถ้าเกิดคนไข้ที่มีการคุมระดับน้ำตาลของโรคเบาหวานที่ได้ไม่ดีก็จะทำให้มีโรคปริทันอักเสบที่เรื้อรังมากขึ้น ในทางกลับกันก็คือคนไข้ที่มีโรคปริทันอักเสบเรื้อรังค่ะ ก็จะทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีเช่นกันค่ะ นอกจากนี้โรคปริทันอักเสบก็ยังส่งผลเกี่ยวกับโรคอื่นๆด้วย อย่างเช่นโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคอ้วน แล้วก็โรคเกี่ยวกับโรคสมองเสื่อมอะค่ะ เมื่อคนไข้สมองเสื่อมก็จะทำให้เกิดการทำงานของระบบร่างกายที่ไม่ดี โดยเฉพาะการดูแลสุขภาพช่องปากอะค่ะ ก็จะทำความสะอาดได้ไม่ดีค่ะ ส่งผลให้เกิดมีฟันผุได้ง่าย หรือว่ามีโรคปริทันอักเสบค่ะ ผู้สูงอายุส่วนใหญ่จะมีการใช้ยาจำนวนมากค่ะ แล้วก็หลากหลายกลุ่มค่ะ โดยเฉพาะยาบางกลุ่มเนี่ยจะส่งผลให้เกิดภาวะน้ำลายแห้งในช่องปากค่ะ ก็เมื่อภาวะน้ำลายแห้งในช่องปากเนี่ยก็จะส่งผลทำให้เกิดมีความเสี่ยงต่อการเกิดฟันผุที่มากขึ้นค่ะ แล้วก็ยาบางประเภทโดยเฉพาะยาที่เกี่ยวกับโรคกระดูกพรุนหรือว่าโรคมะเร็งบางชนิดก็จะส่งผลให้เกิดความเสี่ยงต่อภาวะกระดูกขากรรไกรตายได้ค่ะ
สำหรับผู้สูงวัยที่สนใจเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ คลินิกทันตกรรมผู้สูงอายุและผู้ป่วยพิเศษค่ะ เปิดรับผู้ป่วยอายุตั้งแต่ หกสิบห้า ปีขึ้นไป ตามเกณฑ์เข้ารับบริการที่กำหนดไว้ค่ะ และผู้ป่วยที่มีภาวะบกพร่องทางการรู้คิดที่ได้รับการส่งต่อจากแพทย์ภายในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ทั้งนี้เพื่อเป็นประโยชน์ในการวางแผนการรักษาร่วมกันกับทีมสหสาขาค่ะ โดยจะทำการรักษาเฉพาะผู้ป่วยที่ได้รับการนัดหมายล่วงหน้าเท่านั้นนะคะสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ฝ่ายทันตกรรมอาคารภปรชั้น สิบเจ็ด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกมารักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ แนะนำให้ท่านรับการรักษาที่คลินิกทันตกรรมภายในโรงพยาบาลที่ท่านรักษาโรคประจำตัวอยู่ก็จะดีที่สุดค่ะ